สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องรถบรรทุกทุกท่านทุกสายงานนะครับ อยู่กับเราในช่องท็อปพ่วงซิ่งไทยแลนด์ครับ ขึ้นมันนะเด้อครับวันนี้ อยู่ร้านมันคือเก่าครับ ตอนนี้เขากับแล่นมันขันเวลาครับผม รอเขาใหญ่ออกครับ ช่วงนี้ก็สิอยู่ร้านมันครับ อยู่ร้านมันแล่นมันช่วงนี้ พ่อเขาใหญ่ออกเขาก็อวยไปหาเขาครับบัดนี้แล่นเขา ช่วงนี้น่าสิเขากอขอกำลังออกอยู่ครับ เขาดอเนาะบ้านเขาเอิ้น ต้องขึ้นมานั่งจับไฟให้เพิ่นครับเพราะว่าสปอตไลท์มันต่ำครับมันส่องบ่เห็น มันต้องมาจับไฟคนตักพร้อม กำลังตักตัวแม่ครับผม เจ้าของร้านมาคุมเองนะครับ มันหัวงามอยู่ครับเนี่ยครับ แล่นมันก็ดีอย่างหนึ่งครับบ่ได้คลุมผ้า เพราะว่าแล่น คั่นเวลาครับผมรอเขาใหญ่ออกกันพู้นละ ไปแล่นเขาใหญ่คือเก่า เพราะอยู่ลานเพิ่นก็ มีคนช่วยเพิ่นนะครับเราก็ต้องมาช่วย โอ้นี่ไฟแจ้งดีเลยครับนี่ Lazada เพิ่นนี่สั่งมา แจ้งจ่างป่างเลยเพราะว่าสปอตไลท์ก็มันต่ำครับมันแนมบ่เห็นสปอตไลท์ เราต้องใช้ไฟสนามนี่แหละครับช่วย ในการตักครับเพราะว่ารถตักก็ คันบ่มีไฟก็ส่ำคนตาบอดล่ะ ค่ำซุรอบครับค่ำซุเที่ยว บ่ค่ำบ่ได้ตักจักเทื่อ อันนี้ก็สิ2 ทุ่มแล้วครับนี่ครับ ว่าเมื่อคืนฮอดลงแป้งตี 3ใส่แล้ว4 ทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้ บรรยากาศลานมันตอนเย็นครับผม นี่แหละครับ มื้อนี้มันบ่หลายครับ ได้บ่เต็มน้ำหนักครับเที่ยวนี้ มันมี24-25 ตันหนึ่ง ยังขาดอีกบัก5 ตันพู้นล่ะครับถึงสิได้เต็มน้ำหนัก แต่ว่าเขาเจ้าก็จ้างเหมาคือเก่าครับเพราะว่าเขาเจ้าบ่อยากให้มัน ค้างลานหลายมื้อนะครับ น้ำหนักมันหายหลาย เขาเจ้าก็เลยจ้างเหมาครับเหมาเที่ยว ส่ำเราเคยใช้ได้ล่ะครับ ก็ถือว่าดีเติบอยู่ครับผม อีกอย่างเราก็บ่ได้นอนค้างนำครับบ่ได้เสียเวลามารอ กล้องก็สิสั่นแหน่เด้อครับผมบ่มีไม้กันสั่น ช่วยกดติดตามกด Subscribe นะเด้อครับผม กดไลค์ ให้ผมได้ผ่านกฎการสร้างรายได้นะครับเพราะผมได้ มีทุนมีเงินซื้อไม้กันสั่นนะครับผม ช่วยฝากเชียร์ติดตามช่องน้องใหม่แหน่ พอมีทุนซื้อไม้กันสั่นนะครับผม มันก็กล้องก็สิสั่นแหน่ซี้ล่ะครับผม <laughs> ไม้กันสั่นบ่มีนำเพิ่น เอามาอีกแล้วครับหนึ่งตัก รถตักน้อยครับรถตักแขนเหี้ยนมันก็ต้องกระแทกหลายเทื่อ <laughs> แต่ว่าเครื่องแรงดีครับนี่ผมมักเครื่องผมไปเบิ่งเครื่องมาแล้ว เครื่องนี่บักอย่างแรงเลยครับนี่ เครื่องดีเปี้ยเลยล่ะนี่คันนี้ แต่เสียอย่างเดียวมันคันน้อยครับแขนมันก็เลยสั่นมันก็เลยต้องกระแทกหลายเทื่อ แล้วก็เวลาเติมก็เติมเทิงตาชั่งบ่ได้เราต้องเอาลงจากตาชั่งมาเติมเอา เพราะมันคันน้อยนะครับ มาอีกแล้วหนึ่งตัก กล้องก็สั่นแรงเด้อครับผม <laughs> บ่มีเงินซื้อไม้กันสั่นนำเพิ่น นี่ก็ฝากกดติดตามให้ผมได้ผ่าน กฎการสร้างรายได้พอได้มีเงินซื้อไม้กันสั่นนำเพิ่นแหน่เด้อครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์ช่วยกันแหน่เด้อครับกด Subscribe ช่วยกัน ให้ ช่องน้องใหม่ครับผม บ่ได้เฮ็ดช่อง ถือไปถือมาปวดแขนเนี่ยบัดนี้ไฟก็ได้ มาอีกแล้วหนึ่งตัก บึ้ม อันนี้มีแต่ปลามันนะครับผมเอานี่มีแต่เอามันเลย มาอีกแล้วครับ มันมีแต่หัวใหญ่นะครับเนี่ย นะครับผมจะได้ตัวแม่ครับเอาพอสนิทก่อนแล้วค่อยยังไม่เติมอยู่ตาซังนะครับยานมันเกิน เพราะว่าเกินแล้วมันดำลงมันสิยากครับ ครับผมจะได้กับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องท็อปพ่วงซิ่งไทยแลนด์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ